อดีตการนั้นมานะคณานับมีตำรับของดีคำพีคาน อันจ้าลาปอตานนีมีมานานเหมือนเทพมาประทานไว้แล้วให้ปวงชน ไล่ไล่ทิ้งสักทิศในที่นี้ช่วยให้เราอยู่ดีไม่สับสน ช่วยปัดเป่าความเจ็บไข้ในตัวตนเทวดารักษาคนให้พ้นทุกข์ ถึงเดือนหกเดือนดีเรมสิบสี่คำนะหนุ่ยนะ ประชานำพองลาพามาถึง ตะไหว้ปลาเป็นประจำคิดคำหนึ่งบางคิดถึงล่วงพอบางข้อหวย บางข้อโจข้อลาบและบางข้อรวยบางข้อช่วยเป่ากาตา มหาบน ปลุกแทรกเครื่องข้องคลั่งส้มดังจิตอิทธิฤทธิ์แก่งกล้าแก่ห้ามกว่าคน ฐานจำบานทุกแก้วดีเวทบนรักษาคนก็ได้คลายคลายกัน
สวัสดีครับ ผมหมอนันราคูแกก็เรียกกันตามปืนบ้านนะครับก็ตำบลราคูนี้ก็ก็รู้จักกับทุกคนอำเภอประเทศก็รู้จักหมอนันราคูผมจะเล่าประวัติของตีมาตีไประว่าง ล่าพอฐานก็เมื่อก่อนก็เรียนล่านะครับปืนบ้านก็เรียนล่าพอฐานตั้งแต่เด็กๆด้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็ว่าซาล่าแต่ว่าเรายังเรียกล่าพอฐานอยู่นะครับเมื่อก่อนก็ก็เรียนล่าก็ยกเป็นเส้า ผมเด็กๆเขายกเป็นเส้าซึ่งก็มีห้อง ห้องขอฐาน ห้องห้องเทวดาพญายอดดามเขาทำเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องว่าตรงนี้ก็ขอฐานตรงนี้ก็เทวดาพญายอดดามเทวดาก็กินก็โตง อ่าปู่เจ้าคว้าล่าแกคว้ามาตาโลดเดี๋ยวตรงนี้คือแกแกดูเล่เหมือนกับหัวเราก็ผัดรูปคือคือดูเล่ที่กองทักทิศตรงนี้ อ่าเมื่อก่อนนะผมเป็นนักเรียนขึ้นตั้งแต่ปหนึ่ง แต่นู้ก็ขึ้นปหนึ่งไม่มีไอ้จันอนุบาลพระวานนั่งตาลุงโนราเขาเดินโรงก็เรียกเดินเดินก็เรียกทางล่วง มันเป็นทางช้างเดินทางคนเดินไปกระบี่ไปนู้นทางนี้ถึงก็พอดีก็โนรามาวันนี้โนราเขาไม่รู้เรื่องเขาจะตีกลองตุ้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 งโรงเรียนอยู่ตรงนี้กับอยู่ข้างล่างนี้เมื่อก่อนพอพ้นไปแค่เขาเดียวเตือนเขียงพอตรงนั้นก็ เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บผุ่มมั่งอันเป็นไปมั่งรากันเตือนเลือนลังมัด ตั้งโรงเนี่ยซึ่งก็เสร็จแล้วก็คงทางลาดำดำนู้ก็บอกว่าผ่านล่าพอทานไม้ หนูเราบอกว่าล่าพอทานอยู่ตรงไหนก็บอกอยู่แก่จนเสยหันเลยก็เขาว่าตนตรงไปลำไหว้เดี๋ยวกันนั้นมาได้ไปไหมกลับมาแล้วตีกลองตุ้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 งพอมาถึงโรงเรียนปักเทียงบอดี้ถึงเด็กวิ่งมาเลโนรารำไหว้พอทาน ก็พุ่มกันมาเลกัน นี่คือลาวกับเอ็นกับตา รำรำเดี๋ยวให้มดตั้งโรง เดินต่อไปละถ้านั่งลุงเมื่อกันนั่งลุงนะตรงท่านว่าเปือน แต่ว่าที่เดิน ลุงไปปาเที่ยวปาเนื้อนู้ก็ พอเดินไปแล้วอันเป็นไปแล้วติดตานโนนตานเย็น ซึ่งก็เขาก็บอกว่าตนต้องไปรำไหว้ถ้าที่เดินโรงผ่านทางนี้ กลับมาต้องยกโรงเอง ไม่ใช่ไงเราไอ้นั่งได้ดูแต่ว่าไม้ดูตรงนี้นะ ก็จะเอาโซ่มาปักปักปักที่เรามาเล่กลางคืนก็มาเล่นตรงมาเล่นไหว้ก้นตรงไปได้ดาวถึงแต่ว่าโรงเรียนก็เมื่อกัน ไม่ว่าทำด้วยในกิจกรรมของโรงเรียนนี้ไปแข่งเอยันเด้งโรงเรียนยันเด้งประเทศนู้น ไปแข่งเดินไปนะ โรงเรียนนี้ก้นไปเห็นครูเขาแข่งตรงนี้เขาตื้อแข่งเขาอยู่กับระว่างพอทานกับโรงเรียนเขาจะไปทำพิธี ไหว้บนบ้านท่านกล่าวก่อนเดินไป ชนะทุกปีเลย ผมจำได้นะทุกปีเลยได้ทีหนึ่งทุกปีเลยเวลาเขาให้ถ้วยนี้ ไม่ใช่มีรถกันนะไม่ก้อนเขาเอาช้างช้างมาเลยก็ท่าคูงซึ่งเขาเอาเอาเอาช้างนั้นไปเฮ่มา นั่นเลยเตมาเตไปวันนี้ว่าเตมาเตไปของ ล่าพอทานนี้ก็ตั้งทำไม่นัวทำไม่กรุงศรีอยุธยาดู
ผมครับชื่อนายประดับพระบุญวงศ์บ้านอยู่ที่บ้านสาคูหมู่ที่สามตอสาคูพัฒนามาที่นี่ก็หกสิบสองปีแล้วนะครับมาอยู่ที่นี่หกสิบสองปีย่อยมาแล้วโตมาแล้วมาถึงก็ถามคนรุ่นแก่ๆนะครับ คนรุ่นแก่ตอนนี้ก็ จะลงไปเมื่อแล้วว่าความเป็นมาของปอฐานวัดเขาโอปอฐานบางวงปอฐานสมบัติลูกแก้วนี้นะ ปอฐานวัดเขาโอนี้นะครับเป็นคนชาวพัทลุงนะครับอำเภอควนขนุนนะครับหลวงพ่อทองเท้า อ่าหลวงพ่อทองเท้านี่มีพี่น้องสามคนคนหนึ่งชื่อทองนุ่มคนหนึ่งชื่อทองนวลแต่องค์นี้นะครับองค์นี้ชื่อว่าทองเท้าหรือว่าพระครูชัดทันบรรพตนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระตีแก่งในเรื่อง สมุนไพรนะครับเมื่อก่อนไม่มีโรงเรียนนะครับถ้าใครจะเรียนก็ต้องไปเรียนที่วัดเมื่อก่อนแล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลเขานับถือกันมาตั้งแต่ครั้งหลวงพ่อทวดวัดจางง่ายคนองค์ที่ท้องนี้พอฐานบางวงแต่งเรื่องยู่ยงคงกระพันทำไมนั่งเหนียว จึงไม่ก้าวแล้วมีประวัติอยู่ข้างวัดพอล่วงนวลพอฐานบางวงนี้มีความสามารถเสปลก ครบจางได้จางเพื่อนนั่นนะเพราะเมื่อก่อนนั้นเขาจะเดินเขาจบอย่างแค่อะไรเลี้ยงจางถ้าวัดไหนก็ต้องมีจางต้องมีจางเลี้ยงซึ่งเขาปล่อยกันเลยปล่อยปล่อยมันเป็นป่าอย่างปีนี้ ล่วงพอบางวงเนี่ยแกแกบายโยกับเพื่อนแกแกล้งเอาเทปลกปลกมะพร้าวนี่ปลกมะพร้าวเนี่ยครบจางตัวเต้าได้ บ้านเมืองมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้มันจะรื่นขึ้นแล้วนี่องค์ที่สามถือว่าพอฐานร่มป่านทุกแก้วองค์นี้เป็นลูกศิษย์พอฐานบางวงองค์กลางเนี้ย เขาว่ามาจากภูเก็ตนะ คนเป็นคนที่เจ้าภูเก็ตเพราะคนที่คนที่นู่นเขาจะสรรเสริญกันมาตอนนี้เขาทำบุญในเรื่องรบปีเรื่องของประธานร่มผ่านทุกแก้วเนี้ยก็ยังทำกันอยู่นะครับนี่คือความเป็นมา ของความลังนะครับเมื่อก่อนนะครับมีล่าเออว่าซาล่านูตังอยู่ข้างลานที่ยามุดนู้แหละใจเข้าหมายแกน กะฐานช่อจ้อนี่คมร่วนพงเนี่ยสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ได้เป็นซาลาแต่ว่าอยู่เลยไม่มอร่มแต่เดยซึ่งกะนายกนำพลจิ้มเรื่องเขาก็เลย ทำซาลาลักนี้ขึ้นมานะครับ ทางอปตก็จัดสร้างขึ้นแล้วนะครับแต่เขาสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนั้นทำที่ปีมาเลยป้านเสร็จเลยซึ่งพ่อมาป้อมยาจะทำหูเทวดาพระยายอดนามองค์ตัวข้าวนัวนะครับคนนับถือกันมามีความศักดิ์สิทธิ์ เสร็จแล้ววันนั้นเขาปลุกเสกพอทำเสร็จนะก็ปลุกเสกแต่ผมก็ไม่อยู่แล้วซึ่งเมื่อนั้นเนี่ยอาดับเออผมเห็นพระอู พระอูพระอูลอยลงมาตรงนี้เลยนี่เป็นเรื่องความเป็นมานะครับถ้าเหตุแค่วันศักดิ์สิทธิ์แรงเพราะเขานับถือกันแรงจะได้ศักดิ์สิทธิ์เขาจัดงานวันพอทุกปีงานย่อยอย่างแรงที่โรงเรียนบ้านพระครูมิตรปัดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านี่แหละเขาให้ผมบนทุกปีจัดอยู่ท่ามที่ปีวันพอแห่งชาติเขาจัดย่อยมาครับผมก็ ต้องหนังหนังหนังทุกปีหนังหนังจนว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยซึ่งผมบนไม่ใจเลยมารำตาไหว้กับจุดลูกประทัดเท่านั้นนะผมบอก โม่เด็กๆว่าลุงดับเร็วนู้นเบิดมาแล้วคนมันตกปูดมาแล้วนะตกมาปันอู้มาแล้วผมมาแล้วไม่ได้ทำเพื่อที่กว่าการเดี๋ยวเจอปัญหาตกไหม มันตกไปนู่นเลยตกนู่นไปปนู่นเลยตกไปปลาใต้ตอนไปปนู่นนี่คือความเป็นมาตั้งไล่ครั้งครับไม่น่าเชื่อแต่ว่ามันเป็นไปแล้วไม่รู้ทำเพื่อมันมันเป็นทริปทริปครั้งนี่คือเขาว่าผมผมสามารถนี่คือความเป็นมาของความศักดิ์สิทธิ์หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ไม่ใจตั้งตำบล พอว่าถึงเดือนหกเรียนทิพที่ขำนะครับเขาจะนำปองล่ามาตาไหว้เหมือนที่ผมเขียนไว้ใต้หูนั่นแหละนะครับ นี่คือความเป็นมา ผู้เทวดาพญายอดน้ำนี่นะครับหลังเป็นหู เมื่อก่อนก็เรียกว่าเข้าปดหรือบางสวรรค์นะครับ อยู่บางสวรรค์หรือว่าเข้าปดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวเข้าปดก็เรียกบางสวรรค์ ตาอยู่ยอดน้ำแต่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ หนานะครับเขาบนบ้านท่านกล่าวไว้ได้บัดนี้เด็กเจ็บไข้ไม่บายเมื่อก่อนมันไม่มีโรงพยาบาลนะครับเนี่ยบอกเขาบนบ้านท่านกล่าวให้เด็กเจ็บหัวเลยช่วยพอทานเออพอเทวดาจะจะคุณเออให้ให้รับตีตาจุดตัดตาไว้อะไรปัญญาหรือว่ารำตาไว้นะนี่คือความเป็นแม่ มีพระยาพระยาตาข้ามกับแม่ซี่ตะวันทองหรือเขาเรียกบ้านๆว่าแม่ซี่วันทองหรือแม่ซี่ตะวันทองเนี่ยอยู่ ป้านาม สุราษฎร์นะครับตอนนี้เขายังทำศาลาหรือว่าศาลนะเขาเรียกว่าศาล ตั้งอยู่ที่ปะนามสุราษฎร์นะครับ พญาตาข้ามกับแม่ซี่ตะวันทองเนี่ยลองลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมามาถึงแค่ปะนามคลองอีปันตรงเนี้ยพระยาที่วันทองกับพระยาตาข้ามก็มาอยู่แต่คลองอีปันเพราะว่าพระยายอดน้ำรู้โดยโดยญาณวิธีนะพระยายอดน้ำก็ลงลงมามาถึงพบ พบกับเมทีตะวันทองเมทีตะวันทองนั้นเป็นเคที่ช่วยหมาเคเศร้าก็เรียกว่าเคเศร้าพระยายอดน้ำก็เลย นึกเกี่ยวป่าราศีแบบนั้นนะ รัก นึกรักขึ้นมานะรักก็ ยาจะได้เป็นแควนอะไรแบบนั้นนะ แต่พระยาตาข้ามก็คุมมาดูพระยาตาข้ามคุมมา พระยาตาข้ามคือเคเหมือนกันคุมเมซี่ตะวันทองมา มาตึงแก่ป้าปันเนี่ย พระยาตาข้ามก็ไม่ยอมรบกับกับพระยายอดน้ำเคกับหูรบกันเลยนะครับ เคกับหูรบกันแล้วหูกับเครบกันมันมันน้ำมันแดงเป็นที่เดือดหมดเขาเลยเยอะบานยานแดงพออยู่มาอยู่มาเขาประยุกต์ไม่ขึ้นมาว่า ตำบลยานดินแดงอะไรแบบนี้นะเนี่ยความเป็นมา มันเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับไม่ได้แต่พื้นเพราะว่าเขาเดี๋ยวนี้ก็ประยุกต์ดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยเนี่ยซึ่งอ่าจนทุกวันนี้เขาเรียกว่าบ้านยานดินแดงนั่นแหละคือความเป็นมาอ่า ควายควายจระเข้กับสองตัวนี้ตายาตาข้ามกับอาเมซี่ตะวันทอง ก็เลยกลับไปอยู่ แต่ตาข้ามเหมือนเดิม นะครับแต่ป้านามตาข้ามป้านามสุราษฎร์ นะครับ ชวนพระยายอดน้ำแต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ปกติหลังเขาก็นับถือกันมาเรื่อยนับถือกันมาเรื่อยเพราะว่ามันคนเมื่อก่อนคนเมื่อก่อนนั้นมันไม่ได้หยุดร้อยกันเขาหยุดแต่ว่าถ้าว่าจะพูดเลยก็ ถ้าไม่ไปวัดก็ต้องนี่มาห้าพอทานถ้าต้มยาถ้าค่ายเหลาครับต้องมาห้าพอทานถ้ายาอยู่ยงคงกระพันกาตีไปห้าองค์กลางนี้นะพอทานบางวง กับพอฐานสมบัติลูกแก้วองค์สุดท้ายนี่ ให้อยู่ยงคงกระพันพิธีการเดินรกเรียมริบที่คำนี้ในหมู่หนึ่งหมู่ช่องหมู่ท่าหมู่ที่ของตำบลสาคูนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกันหมดเลยประมาณเวลาแปดโมงหรือเจ็ดโมงครึ่งตรงนั้นนะเขาจะมาถึงเนี้ยเขาจะพาพองล่าเขาเรียกว่ามีสำรับหรือว่าเขาเรียกว่ารับ เขาทำเป็นจันเป็นจันเป็นจันขึ้น เสร็จแล้วเขาข้าวข้าวรังรุ่งพอข้าวรังรุ่งเสร็จแล้วก็ เราก็โอ้ชื่อเลยว่าเราที่บนเลยว่าขี้รับขี้สำรับปะเนี่ยนะ คือว่ารับมันคือสำรับ สำรับมึงเต้นบนไปซ้ำสำรับเต้นกระดับมาซ้ำสำรับ ที่ตั้งนั้น ห้องล่าแล้วก็ตั้มแล้วก็เทียนถูบมาถึงปักก็แล้วก็โอ้ชื่อถ้ามีคนรังเข้ารังทรงบอกเข้ารังทรงเขาก็มาเล่ ว่าโต้ตองเราไม่โต้ตองเลยแบบนี้พอทำเสร็จก็ประมาณเราที่สิบเอ็ดหรือที่ที่สิบตรงนั้นแหละกลางวันพอว่ากลางคืนหัวค่ำก็จะทำแล้วมีการส่งเคราะห์ส่งพระเคราะห์นะส่งพระเคราะห์ตัดเล็บตัดผมตัดผ้านะนิดๆแล้วก็ตั้ง ข้าวสารหนึ่งยิบ นี่คือประเพณีของเขาเอามาห่อเอามาอะไรตึงนั้นเขาจะสะโดพระเคราะห์เลยก็ เขามีการส่งเคราะห์เทวดาพระยายศนามและเข้ารางทรงแล้วนะ เทวดาพระยายศนามเข้ารางทรงแล้วก็ ก็ไปส่งเคราะห์กันอ่าตีถ้าให้ทุกที่เขาว่าตีทุก ตีทางสามเพลง ตีสามเยนก็เรียกว่าสามเยนคือคนในนู้นว่าทางสามเพลงให้ไปถุมตรงนั้นแหละ อันนั้นก็เรียกว่าส่งเคราะห์ก็เป็นการเสร็จสิ้นของของของวันนั้นนี่คือความเป็นมา
ถ้าเรายัง เห็นว่ากิจกรรมนี้ดีให้ช่วยถ่ายทอดกันช่วยไอ้ส่งเสริม อนุรักษ์ของโบราณไว้ เห็นว่าแกก็เดียปู่ย่าตายายตาทวดเราได้ถือกันมาตลอด แกก็ตื้อนักเรียนก็ตุกตุกฐาน ตุกตุกคน แล้วก็ช่วยจำไว้กันว่า ให้มาดูแล กิจกรรมนี้ให้ติดอู้ติดตาไว้เลยแล้วก็เราจะช่วยกันอนุรักษ์ไว้กัน ให้สืบทอดต่อไปนู้นด้วย สวัสดีครับ